500 บาท มันก็เลยได้เรียกสองเทื่อบาทมันขึ้นอยู่กับระเบียบเขาได้ครับ คณะกรรมการคือว่าผมนี่สิไปเฮ็ดนอกเหนือระเบียบก็บ่ได้ มันก็เลยได้เรียกเทื่อละ500เรียก500มาเดือนกว่ามันก็เบิดก็ได้เรียกอีก พี่น้องบ่เฮ็ดอีหยังเบิ่งตั้งแต่ใบเตือนจากสมาคมมาให้มาชำระเงินมันก็เลยเป็นปัญหา ครับก็คือผมเล่าให้ฟังนั่นล่ะผมอยู่ในสมาคมมา10 กว่าปี15 16 ปีแล้วล่ะผมอยู่สมาคมมา กับว่าเคยเห็นสมาชิกเสียชีวิตเกิน 200
แจ้งว่านี่ครับ ว่านี่มีผู้มารับเงินสดอยู่44ราย อยู่สมาคมเฮา เพราะว่ามันถูกผมเขามาจ่ายเงิน ว่านี่ได้รับกลับไปอยู่รายละ 110,000 บาทกว่าๆครับ ข้างเขาจะไว้ละ150,000เนี่ย จ่ายว่านี่ ครับเพราะว่าเงินเขาเขาบ่ทัน คือยอดเงิน500ที่เก็บครั้งที่สองนั่น เดี๋ยวนี้สมาชิกเขายังค้างอยู่ 2,000 กว่าราย ที่บ่ทันชำระเงิน500ที่สอง
เข้านิดนึงนะครับ เรื่องแรกเรื่องนโยบายธนาคาร ครับซึ่ง จากที่เราได้รับทราบอยู่แล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลมีนโยบายที่จะช่วยเหลือ พี่น้องเกษตรกรในเรื่อง ลดค่าใช้จ่ายหรือสนับสนุน
ไผว่าท่านได้ยกมือ1
ปัจจัย
ไร่ 1,000 ได้หรือเปล่าครับ โอ้ยังอยู่หนึ่งคน1 ใน 500บ่เป็นหยังนิดหน่อย นะครับก็ จังไปติดต่อทางสาขาเพิ่น ให้เพิ่นเบิ่งว่ามี
ณ สิ้นปีบัญชี 31 ธันวาคม 2557 มีทุนดำเนินการดังต่อไปนี้ทั้งหมด ทุนจำนวน
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
7 ล้าน
และอำเภอม่วงสามสิบตลอดจนท่าน พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับ สมาชิก สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ ธ.ก.ส. ของเรา หลายคนก็ยังเห็นหน้ากันอยู่เนาะ เพราะปีที่แล้วก็มาปีนี้ก็ยังมา ก็ยังเจอกันอยู่แสดงว่าทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแรง
แม่นบอก
คนเสียนี่ซ่อมได้บอก ฮะว่าไงพ่อใหญ่ คนเสียนี่ซ่อมได้บ่ ฮะ ซ่อมก็ได้ เสียหมายถึงตาย ไม่เหมือนรถเสียเนี่ย เนาะ รถเสียนี่มันหมายถึงอะไร มันหายไปเลยโดนโจรโดนขโมยกับมันพังมันเพ ซ่อมได้ แต่ถ้าคนเสียนี่ตายลูกเดียว แม่นบอก เพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีปีใหม่เนาะมาเห็นหน้ากันอีกครั้งอีกรอบหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมก็จะขอแสดงความชื่นชม
นะครับ
นะครับท่าน
เอาล่ะคุณพ่อในอำเภอว่าผมก็อยากต่อคุณพ่อในอำเภอที่ละสักดูเป็นว่าปีนี้โอ้โห ตายเยอะว่าจะเป็นว่าเป็นอย่างที่ตายหลายจะแก้ไขจังไหน ผมคืนเด้อครับผมคืนเอาถ้ามันดีก็เอาไป ก่อนมันสิตายหลายจุกนี่ก็คืออยู่เก่าผมว่าจุดแรกเด้อฟังคักจุดแรกเลยล่ะของคนเฮานี่อาหาร ก็คือเก่าก็คือแต่พอแต่แม่เฮา
ปีสองคือ274,400ครับเสียทรัพย์3,000
แต่ยัง
กว่าบาทได้ ผมอยากถามว่า เดี๋ยวนี้คือเพิ่นจะถามมติของที่ประชุมนั่น เดี๋ยวนี้คือมันว่าเป็น ปี58เนี่ยครับค่าบำรุง20 บาท ค่าเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า480มารวมกันเลยเอ้ย4,800มารวมกันแล้วเป็น 4,900ครับคือ พี่น้องที่เสียใน สมาคมม่วงคือครั้งแรกแต่ครั้งต่อไปยังมันหนัก ครับแต่ว่าผมเลยถามว่า เสีย 4,900 ครั้งแรก แต่ว่าเงินสงเคราะห์ที่ได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าครับผมขอถามหน่อย
อ๋อตัวนี้เดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตชี้แจงคำที่พ่อมาถามนะครับ
เป็นกรรมการสมาคม
อันนี้สมาคม
ยกมือครับ ยกมือไว้ครับ ยกมือไว้ครับยกมือไว้